สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งกับช่องเบ็ดยางนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำเกมวิถีกิเลนนะครับผมเกมนี้ bet เริ่มต้นที่หนึ่งบาทนะครับผม bet สูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับผมเรื่องของการซื้อ free spin นะครับผมเริ่มตั้งแต่ หนึ่งบาทจนถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับผมอ่าเรามาดูที่ไอคอนสามขีดขวามือนะครับผมแล้วก็กดตรงที่คำว่าตารางการจ่ายเงินรางวัลนะครับผมอ่าลักษณะ ตารางการจ่ายเงินรางวัลก็จะมี <coughs> ก็จะมี Y นะครับผมอ่า Y และลักษณะตัวกินก็จะมีเรียงตามลำดับนะครับผมจะเป็นด้านบนตามนี้เลย อ่าตัวต่ำสุดตัวกินต่ำสุดก็จะมี เจ สิบ เค คิว เอ นะครับผมก็จะมีตามนี้เลย ถ้าตัวใหญ่สุดก็จะมีถุงเงินถุงเงินแล้วก็เรือแล้วก็เป็นต้นไม้ไปนะครับผมอ่าแต่วันนี้ผมจะมาลองหมุนให้ดูสัก ห้ารอบนะครับผมว่า อัตราการจ่ายหรือเข้าเป็นไงบ้างนะครับผมอ่าผมจะเริ่ม bet ที่สิบบาทนะครับผม bet ที่ห้าบาทนะครับผม bet เยอะเดี๋ยวหมด พอหมุนมานะผมก็จะเป็นลักษณะของ free game ก็จะมีตามนี้เลย ก็จะเป็นตัวทองขึ้นมานะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าอ่าตัวคูณจะไม่มีให้นะครับผมนอก นอกเหนือจากการเข้า free spin นะครับผมก็จะเพิ่มตัวคูณให้เรื่อยๆนะครับ อ่าเราก็มาคร่าวๆนะครับผม สำหรับการเข้า free game นะผมต้องเข้าสี่ตัวในตำแหน่งไหนก็ได้นะครับผมอ่าก็จะเป็น free game ให้เรา เลือกหลายแบบเลยมาแล้วครับตอนนี้เข้ามาตอนนี้ได้มาแค่ ยี่สิบเอ็ดบาทนะครับผมอันนี้คือ bet ห้าบาทนะครับผมอ่า อ่างั้นวันนี้ผมจะพอแค่นี้ก่อนนะครับผมหากใครสนใจอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเบ็ดยางด้วยนะครับขอบคุณครับ